สวัสดีตอนเช้าครับผมอรุณสวัสดิ์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel ครับผม เช้านี้นะครับ ผมจะทำยำดอกเบญจรงค์ชุบแป้งทอดนะครับผมจะเอาดอกเบญจรงค์นี้นะครับผมดอกเบญจรงค์นี้ทานได้นะมีสรรพคุณดีเลยแหละทั้ง ดอกทั้งใบนะครับผมทั้งยอดอ่อนนะทานได้นะครับทานได้ผมจะเอาไปชุบแป้งทอดนะครับแล้วก็ทำยำนะครับส่วนน้ำยำผมมีแล้วนะน้ำยำน้ำตาลเคี่ยวที่ผมทำไว้แล้วนี่ครับผมก็จะมาเด็ดแบบนี้นะนี่เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราไปชุบแป้งทอดกันก่อนนะครับอันดับแรกนะโอเค เราก็มาผสมแป้งก่อนนะครับผม แป้งนี้ผมใช้เป็นแป้ง ที่สำหรับ ชุบแป้งทอดก่อนนะครับผมสำเร็จรูป อันนี้นะครับ ผสม อย่าให้ ข้นจนเกินไปหรืออย่าให้เหลวมากจนเกินไปนะครับให้ความพอดี โอเคเสร็จละเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลยครับ โอเค กระทะร้อนแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะผมก็เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ จุ่มแบบนี้เลยนี่ครับ ฟูดีมาก กลับก่อนนะครับ สีเหลืองๆแบบที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็ตักขึ้น ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่ตักขึ้นแล้วก็เอามาวาง ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ ได้สีเหลืองกรอบแล้วนะครับ สีเหลืองที่เราต้องการแล้ว นี่ครับ เราก็จะได้แบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมนี่ครับ เอามาพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ สำหรับน้ำยำวันนี้นะครับผมใช้เป็นพริกสดนะครับผมไม่ได้ใช้เป็นพริกแห้งนะครับ ก็จะมี น้ำตาลเคี่ยว2ช้อนโต๊ะนี้นะครับ มีน้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะนะครับ มีน้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าเราก็เลยใช้น้ำปลาแทนนะครับแล้วก็จะมี ผงนัวนะครับก็คือ แล้วแต่ความชอบเลยอันนี้นะครับใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากเนาะแล้วก็น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะนี้นะครับแล้วก็พริกเผานะครับผม1ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับผมคนให้เข้ากัน ถ้าใครมีถั่วป่นสามารถใส่ถั่วป่นได้นะครับ ถั่วลิสงป่นนะครับถั่วลิสงบดนะครับ นี่ครับคนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบเลยถ้าเกิดเปรี้ยวไม่พอสามารถเติมเปรี้ยวได้นะครับถ้าเกิดเค็มไม่พอสามารถเติมเค็มได้แต่ถ้าสมมติว่ากลัวว่ามันจะเค็มเกินไปให้ใส่น้ำปลาแค่1ช้อนโต๊ะก่อนนะครับแล้วค่อยเติมทีหลังได้พอเราคนเสร็จแล้วเราค่อยชิมถ้ารสชาติโอเคแล้วเราก็หยุดถ้ารสชาติยังขาด เค็มก็เติมน้ำปลานะครับถ้าเกิดขาดหวานก็เติมน้ำมะนาวได้นะ นี่ครับอันนี้เรียบร้อยละ เดี๋ยวรอไปราด ใน ดอกเบญจรงค์ที่เราทอดไว้นะครับผม นี่ครับอันนี้คือดอกเบญจรงค์ที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือน้ำยำนะเดี๋ยวผมจะมาราดน้ำยำลงด้านบนนี้นะครับ นี่นะ นี่ เป็นไงบ้าง น่าทานไหมครับผม โอเค เรามาทานกันเลยครับ